โอเค สวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกันสำหรับคลิปที่จะมาแนะนำการลงทุนแล้วก็ ข่าวสารนะครับ ก็ไม่ได้เชิงว่าแนะนำนะครับ เอาข่าวสารมา เผยแพร่นะครับ เกี่ยวกับแล้วก็วิธีการแนวคิดของ หนังสือส่วนใหญ่ ที่ผมไปอ่านมาอะไรเงี้ยนะครับ วันนี้ก็จะมีหนังสือมานำมา ก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ แต่ว่าเอานำเสนอก็คือ เนี่ยอันนี้นะครับ เขียนโดย Howard Marks นะครับ ตัว หนังสืออาจจะกลับด้านกันนิดนึงเวลาถ่ายไปนะครับ The Most Important Thing Illuminati นะครับ ของ Howard Marks ถามว่าเล่มเนี่ยผมอ่านไป ถึงบทที่ 3 แล้วนะครับ ก็เป็นแนวคิดที่ค่อนข้างดีก็คือ Howard Marks เนี่ยแกเป็นนักลงทุนนะครับ ต้องบอกว่าบางคนอาจจะไม่รู้จักแกHoward Marks เนี่ยเป็นนักลงทุนนะครับที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นผู้บริหารกองทุนของ Oaktree Capital นะครับ เป็นผู้บริหารกองทุนที่มีแนวคิดที่ไม่เหมือนคนอื่น แล้วก็แตกต่างจากคนอื่น แต่ว่าสามารถทำผลงานได้ดี กว่าคนอื่นอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยเป็นคนที่เคยชอบแนวคิดของคุณพิชัยจวราแต่พอมาหนังสือเล่มนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันอธิบายอะไรได้มากกว่าที่คุณพิชัยจวราเนี่ยพูดให้ฟังอีก อย่างเช่น การคิดแผนซ้อนแผน second level นะครับ ส่วนใหญ่เวลาเราคิดใช่ไหมครับ เวลาเราคิดการลงทุนก็คิดว่า บริษัทนี้ดีไหมถ้าเป็นนักลงทุนแนว value investor ใช่ไหมครับ บริษัทนี้ดีไหม PE เท่าไหร่ ถูกไหม dividend เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เนี่ยมันจะเป็นคิดแผนซ้อนแผนอีกก็คือว่านอกจากเราคิดแบบบริษัทมันดีไหมอะไรไหมเนี่ย ให้เราคิดด้วยอีกว่าการที่เราไปลงทุนเนี่ยณเวลาเนี้ยในช่วงเวลานี้จังหวะนี้แบบนี้ มันโอเคหรือเปล่า มันสูงไปไหมอะไรเงี้ย โดยไม่ได้ดูจากค่า PE หรืออะไร คือแบบ คือเขาจะพยายามคิด คือได้อ่านไป3บทแล้วเนี่ย บทที่3เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าแบบว่าคุณอาจจะไปแบบว่ามันอาจจะมีช่วงเวลานึงที่บริษัทแบบ IBM Xerox ใช่ไหมครับ IBM Xerox หรือว่าพวกบริษัทอะไรก็ตามเนี่ยที่เคยแบบว่ารุ่งโรจน์เป็นอุตสาหกรรมเก่าอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้มันกลายเป็น sunset เป็นดาวดับเนี่ย คือเขาก็บอกว่า ถ้าตอนนั้นน่ะคุณไปซื้อตอนที่มันแบบกำลังรุ่งโรจน์หรือว่ากำลังแบบ ไปได้ดีอะไรเงี้ย คุณก็อาจจะซื้อแพงไป อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่ง ผมได้อ่านไปประมาณ3บทแล้วเนี่ย นะครับ เขาก็พูดประมาณว่า อย่างเช่นเนี่ยอันนี้นะครับ IBM Xerox Kodak Polaroid ใช่ไหมครับAvon นะครับ Philip Morris Hewlett Packard Motorola Texas Instruments แล้วก็ Perkins Elmer อะไรพวกเนี้ยนะครับ ซึ่ง บริษัทพวกเนี้ยเป็น great company ของอเมริกันเลย ซึ่งตอนเนี้ยอย่างโกดักก็ล้มละลายไปแล้ว Polaroid ก็ไม่มีแล้วอะไรเงี้ย คือบางครั้งเนี่ยการเราไปลงทุนบริษัทเนี่ย พวกนี้เนี่ย เขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยในช่วงจังหวะณเวลานั้นเนี่ยนักลงทุนเนี่ยมีความคาดหวังกับ บริษัทเหล่านี้นะครับมากจนเกินไปแล้วก็ไป แล้วก็หุ้นพวกเนี้ยนะครับถูกจัดอยู่ใน growth stock อะไรเงี้ยครับพอจัดอยู่ใน growth stock ปุ๊บทุกคน เหมือนนักลงทุนเนี่ยให้ความหวังให้อะไรกับมันในราคาที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทีนี้เนี่ยพอมันถึงเวลาในช่วงที่มันแบบเป็นดาวดับหรืออะไรมาเนี่ยนะครับมันก็อย่างโกดักก็ล้มละลายโพลารอยก็ล้มละลายเขาก็บอกว่าเนี่ย นักลงทุนเนี่ยให้ความคาดหวังกับ growth stock มากไป แต่ถ้าเราเป็นแบบแนวแบบ value stock นะครับ เก็บแต่ value stock แล้วเราประมูลหามูลค่าที่แท้จริงได้โดยการแบบเราไม่ใส่ความหวังลงไป เราไม่เอาอารมณ์เข้าไป เราไม่ทำอะไรนี่เข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำให้การผลการดำเนินงานเนี่ยออกมาดีได้ถ้าเราซื้อในระดับที่แบบว่าเราประเมินมูลค่าแล้ว แล้วเราซื้อได้ต่ำกว่านี้มูลค่าอะไรเงี้ยครับ มันก็จะเป็น เพิ่มนะครับ margin of safety ให้เราอะไรเงี้ยนะครับ ของ Howard Marks อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ว่าผมยังอ่านไม่จบ แต่ผมคิดว่าหนังสือเล่มเนี้ยมันสอนอะไรให้ผมอย่างนึงว่าตอนนี้ทุกคนนะครับไปลงทุนหุ้น tech ไม่ว่าจะเป็นโบรกเกอร์ไหนสำนักไหนต่างประเทศในประเทศก็ไปลงทุนหุ้น tech กัน แล้วก็นักลงทุนก็มีความคาดหวังเกี่ยวกับหุ้น tech เนี่ยโอ้โหโคโรนาไวรัสมา ใช่ไหมครับโคโรนาไวรัสมา มันจะทำให้หุ้น tech เนี่ยนะครับ โอ้โหโตกระฉูด Netflix Google นะครับ อะไรก็ตามเนี่ยที่แบบว่าGoogle Microsoft Microsoft ก็คนเล่นเกมอยู่กับบ้านอะไรเงี้ยซึ่งแบบ ผมคิดว่านักลงทุนเนี่ยให้ความคาดหวังกับมันมากมากเกินไปแบบคนจะ work from home ได้มากขึ้น แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย พอเราไปดูอะ work from home ได้มากขึ้นจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่มัน ผมสัมผัสได้กับการwork ผมเนี่ยไม่ได้ work from home ผม work ที่บริษัทนะครับ แล้วก็บางครั้งเนี่ย การที่แบบ จะให้คนคนหนึ่งรีโมทเข้ามาแล้วมา อะไรอะมา ทำงานแล้วก็ โทรคุยกันหรือว่าแชทกันอะไรกันเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไม่เหมือนกับเรามาทำงานจริงๆนะครับคือมันยากเพราะว่าผมเนี่ยอย่างผมเนี่ยอยากจะให้ vendor เข้ามาทำระบบให้ผมสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย มาช่วยมาจ้างแบบ expertise มาเนี่ย นะครับให้มาทำระบบ อะไรเงี้ย เขาบอกว่าเขาจะรีโมทเข้ามาเนี่ยผมก็บอกเฮ้ยรีโมทเข้ามาถ้าทำไม่ได้ทำยังไงอะไรเงี้ยคือ แต่ถ้าเขา มาอยู่ที่ site เรามาทำงานที่ site เรามันจะคุยได้ง่ายกว่าอะไรอะไรก็ดูดีกว่าแบบว่า คือมันคือเหมือนกับว่าความปฏิสัมพันธ์หรืออะไรมันไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็พอเสร็จแล้วเนี่ยพอตอนนี้เราคลายล็อกดาวน์เราก็กลับไปทำงานที่เหมือนเดิมซึ่งสุดท้ายเนี่ย work from home เนี่ยมันอาจจะโอเคแหละมันก็เป็นแค่ทางเลือกหนึ่งในการแบบในช่วงโควิดมาอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้เนี่ยบางคนว่าทำงาน work from home ใช่ไหมครับก็จะมีอีกอย่างที่ abnormal มาคนจะดูหนังมากขึ้น Netflix มากขึ้นทำอะไรก็มากขึ้นแต่ผม ไปสำรวจแล้วเนี่ยอย่าง Q2 เนี่ยตัว Netflix เนี่ยกำไรก็ drop มาถามว่านักลงทุนก็ยังคาดหวังว่าเดี๋ยวรายได้มันจะดีต่อไปอะไรมันจะดีต่อไปแล้วก็มันจะไป มาแทนธุรกิจแบบเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็มองว่า ก็โอเคแหละแต่ว่าโอเคแหละมันอาจจะ ถูกต้องตามหลักของการดูเหตุผลหรืออะไรเงี้ยแต่ผมก็มีแผนที่ผมดูเนี่ยผมก็ดูไปอีกผมก็ใช้หนังสือเล่มนี้มันก็พูดถูกว่านักลงทุนเนี่ยเวลาเราลงทุนไปเนี่ยแล้ว PE มันสูงๆเนี่ยมันมีความคาดหวังของค่อนข้างเยอะมีความคาดหวัง นะครับ emotion ของนักลงทุนนะครับมีความโลภความกลัวเข้ามาเกี่ยวข้องปุ๊บเนี่ยการลงทุนเนี่ยมันจะไม่มีประสิทธิภาพได้เลยถ้าเราทำกันแบบนี้นะครับผมก็เลยมองว่าโอเคแหละเรา คือหลักอันเนี้ยมันจะคล้ายๆกับเหมือนของคุณวิชัยจาวราเลยก็คือว่า พวกอารมณ์พวกอะไรนี่เกี่ยวข้องแต่เนี่ยเขาอธิบายได้ค่อนข้างดีนะครับหนังสือนี้เล่มนี้ส่วนหนังสือเล่มต่อมาที่ผมจะมาแนะนำก็คือจะเป็นหนังสือที่ผมยังไม่ได้ สั่งไปแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้มาก็คือของ Howard Marks เหมือนกันมันจะเป็น The Mastering of Cycle มันจะเป็นการบอกของ Cycle ของตลาดนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้มีหนังสืออีกอันนึงผมคิดว่า ถ้าผมสั่งจากต่างประเทศนะครับผมสั่ง book ผ่าน Book Depository ถ้ามันไม่ อะไรนะถ้ามันไม่ได้หรือมันติดปัญหาอะไรเนี่ยผมอาจจะสั่งผ่าน ช่องทางอื่นแทนเช่นพวกกิโนะหรืออะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะยอมจ่ายแพงหน่อยแล้วก็ยอมเสียค่าเดินทางหน่อยแต่ก็ได้ของมานะครับส่วนใหญ่เนี่ยผมจะติด โบราณแบบนี้นึงก็คือว่าผมอ่ะจะไม่อ่านหนังสือผ่านทาง คอมพิวเตอร์สักเท่าไหร่เพราะว่าผมคิดว่า หนังสือเนี่ยถ้าเราอ่านนะครับเราอ่าน แล้วถ้าสมมุติว่า ช่วงกลางวันนี้เราไฟดับสมมตินะครับผมเคยอยู่ที่อินเดียแล้วไฟดับเนี่ยไฟดับยิ่งกว่ากรุงเทพอีกนะครับไฟดับเนี่ยวันหนึ่งนะครับประมาณ3ชั่วโมง นะครับถ้าคุณไปอยู่ย่านสลัมเนี่ย6 ถึง 8 ชั่วโมงแล้วคุณว่าผมเนี่ยอยู่กรุงเทพมาตั้งแต่เกิดเนี่ยเราไปเจอสภาพที่แบบนั้นนะผมจะมันก็รับไม่ได้แบบว่าไฟดับอีกแล้วอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ถามว่าทำไมไฟมันถึงดับถามคนอินเดียคนเดียวก็บอกว่ามันเป็น คือไฟมันไม่พอจริงๆนะครับประชากรเขาเยอะไฟก็ไม่พอนะครับแล้ว เมืองของอย่างผมอยู่ที่บังกะลอหรือตอนนี้มันเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นแบงกาลูรูซิตี้นะครับแบงกาลูรูซิตี้เนี่ย สามารถมันอยู่เนื่องจากอยู่บนเขาเขาก็บอกว่าเขาไม่มีโรงไฟฟ้านะครับที่เมืองนั้นมันไม่มันหรือว่ารัฐนั้นน่ะรัฐนั้นจะชื่อว่า คานาตากะ state หรือเปล่าผมไม่แน่ใจรัฐนั้นเนี่ยนะครับก็ ไม่มีโรงงานไฟฟ้าเลยนะครับก็ต้องอาศัยไฟฟ้าจากรัฐอื่นมานะครับแต่ว่าก็ ทีเนี้ยอาศัยไฟฟ้าจากรัฐอื่นเนี่ยแต่ว่ามันก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เขาส่งให้ไปรัฐอื่นได้นั่นก็คือน้ำนะครับวันไหนที่รัฐนั้นรัฐใดรัฐหนึ่งที่เป็นที่ส่งไฟฟ้าให้เขาไม่สามารถที่จะส่งไฟฟ้าได้เขาก็หยุดจ่ายน้ำ เหมือนกันนะครับก็จะแบบว่าน้ำมันก็จะไม่พอมันก็มีนะครับน้ำไม่พอมี ยังมีโรคท้องร่วงพวกโรคอหิวาอะไรเงี้ยยังมีอยู่นะครับผมก็จะติดว่า ตอนที่ไปอยู่ที่อินเดียเนี่ยผมก็จะซื้อหนังสือมาอ่านเงี้ยแหละนะครับฆ่าเวลาไปตอนไฟดับบางครั้งก็อ่านหน้าบ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าที่ อินเดียก็ตอนที่ผมไปอยู่เนี่ยบรรยากาศก็โซนที่ผมอยู่จะค่อนข้าง ดีนิดนึงนะครับก็คือเงียบอะไรเงี้ยนะครับเวลากลางคืนอะไรเงี้ยก็จะไม่มี มาเดินเพ่นพ่านอะไรอย่างงี้คือมีบ้างแหละส่วนใหญ่คนที่จะมาเดินก็จะเป็นคนที่ ไม่รู้ทำอะไรเดินเล่นนะครับแล้วก็เดินจูงสุนัขพันธุ์ใหญ่ๆมาอะไรเงี้ย คือที่อินเดียเนี่ยเขาจะมี กฎอยู่อย่างหนึ่งหรือว่าจะมีความรับผิดชอบอย่างนึงว่า หมาที่เขาเลี้ยงเนี่ยส่วนใหญ่จะมาเดินกันเนี่ยจะมาเดินในช่วงที่คนเขาไม่เดินกันเพราะว่าหนึ่งคือสุนัขคือเนื่องจากคนมันเยอะเขาก็กลัวว่าสุนัขเนี่ยตัวใหญ่เนี่ยมันจะไปกัดคนอื่นหรือว่าบางครั้งมันเห็นหมาพันธุ์เล็กๆนะครับหมาพันธุ์เล็กเนี่ยก็จะเดินในช่วงที่แบบว่า มีคน นะครับ ในช่วงเวลาที่ธรรมดาก็เดินได้อะไรคือแต่ว่าหมาพันธุ์เล็กเนี่ยเขาจะไม่เอาออกมาเดินกลางคืนมีแต่หมาพันธุ์ใหญ่เดินช่วงกลางคืนเหมือนเขาแบ่งกันอ่ะก็คือถ้า ระหว่างทางที่หมาตัวใหญ่มันเดินไปเนี่ยไม่มีหมาพันธุ์เล็กหรืออะไรเงี้ยนะครับมันก็จะไม่มีปัญหากันว่าหมามันจะกัดกันแล้วหมาจะตายไม่ตายอะไรเงี้ยมันก็จะ มีเรื่องฟ้องร้องกันอะไรเงี้ยคือเหมือนเขาจะแบ่งเวลากันที่นู่นนะครับทีนี้กลับมาเรื่องของเราต่อเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนก็คือหนังส่วนใหญ่เนี่ยผมก็ติดมาจากอินเดียก็คือว่าผมอ่านหนังสือที่เป็นเล่มๆนะครับไม่อ่านบนเน็ตบนเน็ตก็จะอ่านแต่พวกนิตยสารหนังสือพิมพ์ นะครับบทวิเคราะห์อะไรต่างๆที่แบบว่าเขาส่งมาให้ตามเน็ตก็อ่านกันไปคืออ่านไม่เยอะ นะครับทีนี้หนังสือที่ ผมจะแนะนำอีกอันหนึ่งก็คือเล่มนี้ นะครับ คือเคยโฆษณาไปแล้ว ของ Ray Dalio นะครับ หนังสือเล่มนี้มันจะบอกว่า เกี่ยวกับวงจรหนี้แล้วก็เศรษฐกิจแล้วตอนนี้นะครับเขาก็บอกราคาทองด้วย ไอ้นี้บอกราคาทองด้วยก็คือว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงของสภาวะวิกฤตใช่ไหมครับวิกฤตจากแฮมเบอร์เกอร์หรืออะไรก็ตามเนี่ยแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเรายังไปถึง บางคนว่าผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วแต่ว่าผ่านจุดต่ำสุดแต่ละประเทศก็จะไม่เหมือนกันแต่ที่แน่คือโลกจะไม่หายไปนะครับทีนี้เมื่อมีสถานการณ์ประมาณนี้ราคาทองก็เพิ่มขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วตอนนี้มันเพิ่มขึ้นมา ทำ new high แล้วแต่ถามว่าทำไมทองถึงทำ new high วันนี้จะมาตีให้ฟังว่าเป็นไงหนึ่งก็คือว่าราคาทองที่เพิ่มขึ้นมาในช่วงหลังๆในช่วงของเดือนตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาจน ตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมจนถึงที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีโคโรนาไวรัสทองก็เพิ่มขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมครับแต่ว่ายังไม่แรงพอทีนี้พอยังไม่แรงพอปุ๊บเนี่ยพอ เราก็มีข่าวว่าสหรัฐพิมพ์เงินมาเรื่อยๆพิมพ์เงินที่บรรยากาศ EU ก็ผ่านแพ็กเกจแล้วแล้วก็ทุกประเทศก็อัดฉีดเงินเข้ามาในระบบทีนี้การอัดฉีดเงินเข้ามาในระบบเนี่ยมาส่งผลอะไรกับเศรษฐกิจกับการเงินของโลกของเราก็คือว่าพอเรา อัดฉีดเงินเข้าไปปุ๊บมากๆปุ๊บเนี่ยมันทำให้แบบของอ่ะถ้ามันมากเกินไปมันก็จะ devalue เงินก็เหมือนกันครับเมื่อมันมากเกินไปมันก็ devalue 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 ก็คือว่าลดมูลค่าของตัวเองลงเช่นแต่ก่อนเราอาจจะซื้อถ้าใครสังเกตดีคือรัฐบาลทุกประเทศเนี่ยครับจะพยายามให้เศรษฐกิจตัวเองเนี่ยเข้าสู่ภาวะเงินเฟ้อแบบอ่อนๆให้ได้อย่างเช่นวันนี้เราซื้อข้าวแกง10 บาทนะครับในปีหน้าเราอาจจะซื้อแบบ11 บาทอะไรเงี้ยซึ่งพอข้าวนะครับยังเหมือนเดิมปริมาณยังเท่าเดิม คุณค่าทางอาหารยังเหมือนเดิมแต่เราต้องจ่ายที่แพงขึ้นกลายเป็นว่าเงินเราลดมูลค่าลงทุกๆ20 ปีนะครับเงินเราจะลดมูลค่าลงครึ่งหนึ่งโดยทางนี่สถิติแล้วอย่างเช่นถ้าวันนี้ของ10 บาทอย่างเช่นข้าว10 บาทแต่ก่อนอาจจะแค่5 บาทหรือว่าวันเนี้ยเอาดูง่ายๆก็ได้ครับก๋วยเตี๋ยวชามละ50 บาทแต่ก่อนชามละ25 บาทก็อิ่มท้องแล้วใช่ไหมครับมันก็จะ มันผ่านมา20 ปีอะไรเงี้ยมูลค่าของ ตัวของมันก็จะสูงขึ้นแต่มูลค่าของเงินก็จะลดลงนะครับทีนี้พอ เรายิ่งอัดฉีดโดยสภาพปกติเนี่ยเราก็มีเงินเฟ้ออัตราแบบอ่อนๆอยู่อย่างเงี้ยครับแต่พอมารอบนี้ปุ๊บเราทำการอัดฉีดมันทุกอย่างเลยคือแบบว่าคือแต่ก่อนเนี่ยถ้าเรายังยึดติด ยังอยู่แบบเดิมๆเนี่ย เราให้ปัญหามันเกิดก่อนบริษัทนู้นจะล้มบริษัทนี้จะล้มบริษัทนั้นจะล้มค่อยเอามาตรการอัดฉีดสภาพคล่องเข้าไปใช่ไหมครับตอนนี้แบบว่าเหมือนรู้เลยว่าวิกฤตมาแล้วแน่นอนก็อัดเข้าไปก่อนนะครับทำ huge package ทำไปก่อนทีนี้เงินปริมาณที่มากขนาดนี้มันก็จะส่งผลให้ตัวเงินที่อยู่ในระบบการเงินโลกของเรา devalue ลงไปอีกนะครับในอัตราเร่งที่มากขึ้นนะครับก็กลายเป็นว่าคุณก็จะเห็นแบบว่าค่าใช้จ่ายยังเท่าเดิมแต่ ทำไมของรู้สึกว่าแพงขึ้นเลย เหลือเกินแล้วก็สู้กันไม่ไหวอะไรเงี้ยหุ้นก็แพงทองก็แพงนะครับอสังหาก็ ถ้าเป็นประเทศไทยก็อาจจะทรงๆทรุดๆหน่อยอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่า แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นที่ดินนะครับแพงขึ้นแน่นอนนะครับก็จะเป็น อันเนี้ยก็เป็นสาเหตุว่าทำไมทองถึงราคาขึ้นเพราะว่าคนเนี่ยนะครับ ไปซื้อคนเนี่ย โดยเฉพาะ นักลงทุนนะครับขาใหญ่ แล้วก็นักลงทุนที่เป็นสถาบัน หลายๆเจ้าทั้งในและต่างประเทศเนี่ยพร้อมใจกันซื้อทองเนื่องจากว่าเกิดสภาวะที่ไม่ปกติทางด้านการเงินแล้ว พอเงินมันถูกลดมูลค่าลงสิ่งที่จะมาแทนเงินได้ มันก็คือทองนั่นเองนะครับสิ่งที่จะมาแบบว่ามา hedge ไม่ให้ค่ามูลค่าของกองทุนน่ะมันลดลงได้ก็คือตัวทองคำนี่เองนะครับก็คือเป็นสาเหตุว่าทำไมทุกๆสำนักหรือว่าทุกๆตัว กองทุนก็ตามเนี่ยถ้าใครไปสังเกตเนี่ยจะมีการถือทองในปริมาณที่เพิ่มขึ้นนะครับ3ก็คือเกิดจากว่าตัวไม่ว่าจะเป็นสงครามการค้าหรืออะไรก็ตามก็ยิ่งสร้างความไม่เชื่อมั่นเกี่ยวกับระบบเศรษฐกิจการฟื้นตัวของเศรษฐกิจทองก็ยิ่งแบบขึ้นไปอีกนะครับก็อันเนี้ยมันก็จะเป็น step ว่าทำไมทองถึงขึ้นไปได้ไม่มีการปั่นราคาไม่มีการทำอะไรทั้งนั้นแต่ว่า บนพื้นฐานของทุกๆอย่างเนี่ยก็คือว่าทองเนี่ยเขามองว่ามันเป็น safe haven นะครับมองว่าเป็น safe นี่ haven แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยทองเนี่ยถ้าใครอยากจะลงทุนจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่า บางครั้งถ้าเงินเย็นจริงๆนะครับแบบว่าอะไรเงี้ยก็ซื้อเป็น physical ก็ได้อะไรเงี้ยแต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับอย่าไปชงไปโชว์ไป บางคนไปใส่สร้อยอะไรเงี้ย5ทอง5บาทอะไรเงี้ยคือทองมันแพงนะครับแล้วคนบางคนก็เห็นว่าเฮ้ยทองแพงไอ้นี่มันใส่ทองก็เอามันซะเลยตรงนี้นะครับตรงๆนะครับก็ อย่าไปถึงขนาดนั้นเลยนะครับก็ รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีๆนะครับก็ แล้วก็มีอีก อันนึงก็อันนี้ก็มาจากของ Dalio ผมก็ได้อ่านได้ฟังจาก คนที่มาสรุปก็คือว่า คือคุณ Dalio เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับคือตอนนี้ระบบการเงินโลกเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนการไปสู่ New World Order เนี่ยหรือว่า อาจจะมีบางประเทศอาจจะขึ้นมาแทนที่เงินดอลลาร์หรือก็ตามแบบบางคนอาจจะทิ้งเงินดอลลาร์อะไรเงี้ยคือผมไม่คิดว่าเงินดอลลาร์เนี่ยครับจะถูก devalue แล้วก็ถูกทิ้งภายในช่วงนั้นว่าข้ามคืนหรืออะไรนะครับเพราะว่าเนื่องจาก supply ของเงินเนี่ยมันต่างกันมากอย่างเช่นบางคนบอกว่าจีนจะมาแทนสหรัฐบางคนบอกว่า ในทางด้านคือเศรษฐกิจก็อาจจะขึ้นมาแทนก็ได้นะครับแต่ในส่วนของด้านการเงินเนี่ยคิดว่ายากพอสมควรถามว่าทำไมถึงยากนี่พอสมควรคือ supply นะครับของเงินเนี่ย นะครับของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็สามารถพิมพ์เงินได้นี่ไม่จำกัดใช่ไหมเพราะว่าเขาเป็น reserve currency ของโลกทีนี้ถ้าจีนอยากจะมาเนี่ยนะครับเขาก็ต้องเพิ่มนอกจากเพิ่มสมรรถนะแล้วการแข่งขันด้านเศรษฐกิจเพื่อให้เป็นเจ้าโลกหรือเป็นผู้นำได้เนี่ยสิ่งที่ตามมาอย่างหนึ่งถ้าอยากจะให้ ตัวเงินของคุณเป็น reserve currency ได้คือหนึ่งคุณอาจจะต้องมี asset back security นะครับ asset back security อาจจะมีทองมา back เงินอาจจะมีอะไรมา back ทุกอย่างนะครับคือประเทศรัสเซียกับประเทศจีนเนี่ยก็พยายามซื้อทองเข้ามา ตุนไว้ตั้งแต่ช่วงแบบช่วงเมื่อหลายปีก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเห็นทองเก็บกันเข้ามาเพื่อที่อยากจะสร้างความเชื่อมั่นว่าฉันมีทองเพื่อที่จะ back ตัวค่าเงินของฉันอะไรเงี้ยสองก็คือว่าแต่ว่าสิ่งที่ทำที่ยากกว่านั้นที่อาจจะต้องทำเป็นใน step ต่อไปเนี่ยก็คือการเพิ่ม supply ของตัวเงินของประเทศจีนเองหรือว่าหยวนเองเนี่ยให้มันสามารถใช้ได้ทั่วโลกคล่องมือเหมือนอย่าง USA ถึงวันนี้แต่ว่า ประเทศจีนยังไม่ทำไปถึงจุดๆนั้นนะครับเพราะว่าการไปทำจุดๆนั้นได้เนี่ยการเพิ่ม supply ของเงินเนี่ยถ้าเราเพิ่มอย่างไม่ระมัดระวังเนี่ยมันก็อาจจะเป็นกับดักได้เหมือนพวกประเทศที่แบบอย่าง ซิมบับเวหรือว่า ประเทศเวเนซุเอลาอะไรเงี้ยที่พิมพ์เงินมาเพิ่ม supply เงินมหาศาลแต่ว่าเงินเนี่ย นะครับใช้แค่อยู่ในประเทศของเขา ก็เท่านั้นเองนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่กังวลแต่ว่า พอการเปลี่ยน New World New Order เนี่ยมันจะส่งผลทำให้เราอาจจะเปลี่ยนนะครับจาก Fiat Currency เนี่ยมาสู่ Value Metal Currency ได้ถามว่า Fiat Currency คืออะไรก็คือเงินกระดาษอยู่ทุกวันนี้แหละเราพิมพ์ได้เราอะไรได้แต่เมื่อเราอะนะครับเมื่อมีการ New มันมีการเกิดกระบวนการ New World Order หรือว่าประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยนะครับ สร้างกฎเกณฑ์ขึ้นมาใหม่แทนที่ของเก่าปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะถูก ระบบการเงินเนี่ยมันถูก reset โดยทันทีเลยก็คือว่าเราจะถูกย้อนกลับไปเพื่อที่จะใช้ เงินนะครับในรูปแบบเดิมก็คือว่ารูปแบบที่ยังใช้ ตัวเงินทองหรือว่าตัวเงินหรือว่าตัวอะไรก็ตามที่เราเคยใช้กันในอดีตเช่นเหรียญเงินเหรียญทองอะไรเงี้ยนะครับ เราอาจจะไปกลับไปยุคนี้แบบนั้นก็ได้ แต่ว่าเชื่อว่า มันอาจจะไม่ได้กลับไปยุคนี้แบบนั้น แต่อาจจะกลับไปยุคที่ว่า เงินกระดาษยังสามารถเงินกระดาษแต่สามารถพิมพ์ได้ แต่ต้องมีสินทรัพย์ หนุนหลังอยู่นะครับ อย่างเช่นทองคำหรืออะไรก็ตาม แล้วก็ถ้าใครสังเกตดีๆเนี่ย เงินเนี่ยมันถูก devalue ลงเนี่ยสังเกตดีพอเงินถูก devalue ลงเนี่ยการที่คุณเห็นตัวเลขอยู่ในบัญชี คุณเห็นเงินอยู่ในบัญชี คุณเห็น เงินดอลลาร์เงินฮ่องกงเงินสวิสหรืออะไรก็ตามปุ๊บเนี่ยนะครับมันความจริงพวกนี้คือ fiat currency มันสามารถที่จะถูกลดมูลค่าหรือว่าลดความเชื่อมั่นได้ทุกเมื่อมันอาจจะกลายเป็น เศษกระดาษในวันหนึ่งเหมือนประเทศซิมบับเวหรืออะไรก็ได้ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือในการปกป้องความมั่งคั่งของเศรษฐีทุกคนก็คือว่าเขาเข้าไปซื้อ asset ทุกอย่าง อย่างเช่นทองคำนะครับ อย่างที่ขึ้นมาทุกวันนี้ ซื้อทองคำซื้อที่ดิน ซื้ออสังหาอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าซื้อพวก หุ้นอะไรพวกหุ้นอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้มันก็จะ protect หรือรักษามูลค่าของ wealth หรือว่าของที่ ของบรรดามหาเศรษฐีได้ทุกวันนี้ถ้าใครสังเกตเนี่ย Warren Buffett เขาถือหุ้นใช่ไหมครับเขาก็แบบถือหุ้นหุ้นมันก็เพิ่มมูลค่าขึ้นเรื่อยๆ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็สำหรับ ข่าวสารในวันนี้ก็มีกับเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็สถานการณ์การลงทุนนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นช่วงที่ลำบากสุดๆนะครับ ถ้าใครถามว่า มีคนมาถามผมว่า เศรษฐกิจไทยมันจะล้มเหมือนแบงค์ไหมเหมือนอะไรเงี้ยซึ่งผมเนี่ยได้ไปดูงบแบงค์เกือบก็อย่างเช่นงบที่แย่แย่สุดๆเนี่ยก็คือ K-Bank กำไรเขาลดลงมาเนี่ยเยอะมากถามว่าทำไมกำไรถึงลดลงมาเยอะเนื่องจากมีการตั้งสำรอง การตั้งสำรองคือการเป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายของแบงค์นะครับ เพิ่มค่าใช้จ่ายในงบ cash flow ของเขาของแบงค์ซึ่งผมไปดูแบงค์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ตัวสินทรัพย์ตัวเงินทุน กองทุนเงินสำรองของแบงค์นะครับต่อสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยนะครับธนาคารประเทศไทยเนี่ยได้ apply นะครับกฎเกณฑ์ใหม่เขาเรียกว่า Basel 3ถามว่า Basel 3มันมีอะไรบ้าง ซึ่งผมจะ ไม่ได้เล่าในรายละเอียดมาก แต่ผมจะบอกหลักๆได้แค่ว่า1นะครับสำหรับกฎเกณฑ์ของประเทศของ Basel 3 1ก็คือว่าคุณต้องมีเงินทุนสำรองต่อสินทรัพย์เสี่ยงนะครับอย่างน้อย 8.5%ซึ่งผมก็ไปดูทุกแบงก์บางแบงก์ก็ 14 บางแบงก์ก็ 15 บางแบงก์ก็ 16 คือแบบ 90-100%นะครับมากกว่าที่กำหนดไว้นะครับ 2 ก็คือว่าเราจะคือแบงก์เนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าแบงก์ไม่มีรายได้เลยเนี่ยแบงก์จะต้องอยู่ให้ได้อย่างน้อย 1 ปีนะครับซึ่งผมก็ไปดูทุกแบงก์แบงก์คือทางแบงก์ชาติทางอะไร ทุกอย่างเขาก็พยายามทำทุกวิถีทางให้แบงก์เนี่ยนี่อยู่รอดได้เงินทุนแบงก์สำรองก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนี่พอสมควรนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้แบบมองว่าแบงก์แบบ แย่อะไรขนาดนั้นณตอนนี้นะครับ 3 ก็คือว่าเงินทุนสำรองของแบงก์เนี่ยนะครับถ้าสมมติว่าแบงก์นะครับ โดนกระทบมากสมมติว่าเศรษฐกิจ down NP ทุกคน NPL หมดเลยนะครับแบงก์ก็ต้องอยู่ให้ได้เหมือนกันนะครับว่าคนจะมาถอนเงินอะไรก็ตามแบงก์ก็ต้องอยู่ให้ได้อันนี้คือกฎเกณฑ์ของ Basel 3นะครับซึ่งเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนให้ได้ว่า เรา สามตัวแบงก์หรือว่าสถาบันการเงินเนี่ยสามารถที่จะ ประคอง ธุรกิจตัวเองต่อไปได้นะครับเงินฝากก็จะไม่ถูกกระทบนะครับอันนี้คือกฎเกณฑ์ของ Basel 3 ที่ออกกันมานะครับซึ่งผมก็ไปดูอะไรเนี่ยก็ ตรงกับที่เขา ทำไว้นะครับก็คือแบงค์เนี่ยไม่ล้มแต่ผมมองว่าแบงค์เนี่ย จะไม่ได้ถูก disrupt เร็วขนาดนี้นะครับผมก็ไม่ได้คิดว่าอย่างนั้นแต่ว่าจริงๆเนี่ยตัวโคโรนาไวรัสก็คือมา disrupt ทุกอย่างแหละแต่ก่อนผมไม่เคยไป เวลาผมจะไปแบงก์ผมก็ไปอัพสมุดไปคุยกับเจ้าหน้าที่นู่นนี่นั่นแต่พอโคโรนาไวรัสมาปุ๊บผมก็ทำทุกอย่างผ่านเครื่อง ATM ผ่าน mobile ผ่าน internet banking ทุกอย่างคือก็ทำผ่าน mobile นะครับก็คือการว่ามันเร่งให้เร็วกว่าเดิมนะครับส่วนตัวพร้อมพงพร้อมเพย์บัตรเครดิตอะไรก็ตามที่เคยใช้ในออฟไลน์ก็ปรับไปเปลี่ยนเป็นออนไลน์นี่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับทีนี้ ถามว่า แบงค์เนี่ยนะครับก็ต้องปรับตัวนะครับแบงค์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมเห็นตอนนี้มีการปรับตัวอยู่2แบบนะครับที่สามารถที่จะอยู่รอดได้หนึ่งก็คือว่าฉีกแนวนะครับไปทำธุรกิจแบบว่า แบบ ไปทำธุรกิจที่เกี่ยวกับตัว ดิจิตอลเลยนะครับก็ฉีกแนวเป็นดิจิตอลแบบแตกลายทำธุรกิจอื่นที่ เอาดิจิตอลเนี่ยเข้ามาเสริม เพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีจุดเด่นนะครับคือแบงค์ทุกแบงค์พยายามมาสร้างจุดเด่นที่ของตัวเองเพื่อให้ตัวเองพอมีจุดเด่นปุ๊บตัวแบงค์เนี่ยก็สามารถอยู่รอดได้ภายในสภาวะอย่างนี้ที่โดน disrupt นะครับส่วนจะมีกลุ่มที่2ก็คือว่าแบงค์กลุ่มที่มีความจุดเด่นมากที่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วอย่างเช่น แบงค์บางแบงค์ที่ปล่อยสินเชื่อรถยนต์อะไรเงี้ยนะครับซึ่ง แบงค์พวกเนี้ยเขามีจุดเด่นของเขาอยู่แล้วซึ่งเขาอ่ะก็ต้องดูต่อไปว่า อีก สัก3ปีหรือ5ปีข้างหน้าเนี่ย จุดเด่นพวกเนี้ยเขาอาจจะดังเด่นอยู่แต่ว่าเขามีความสามารถที่จะเสริมสร้างจุดเด่นตัวเนี้ยหรือว่าไปสร้างจุดเด่นอย่างอื่น พร้อมกันด้วยแล้วก็ทำให้ตัวแบงค์เขาเนี่ยมีจุดเด่นสามารถเป็น สร้างจุดขายให้หรือว่าสร้าง ตัวกำไรจุดเด่นเนี่ยสามารถสร้างกำไรให้กับแบงก์นี้ได้อะไรเงี้ยผมจะมองเป็นอย่างนี้ก่อนส่วนแบงก์ที่แบบว่ายังเป็น universal bank ไม่ทำอะไรเลยแบบ ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยผมก็ ไม่แนะนำนะครับที่จะทำนี้คือมันก็ตอนนี้มันก็คือว่าแบงก์อ่ะมันก็ถูกมาหลาย ถูกค่อนข้างถูกแต่ว่าก็ต้องใช้ ความพยายามหรือว่า วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับในการที่บอกว่า เลือกหุ้นแบงก์จะเอาแบงก์ไหนดีแบงก์ที่มีจุดเด่นแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วก็พบกับคลิปหน้านะครับก็จะมารายงานสถานการณ์การลงทุนนะครับแล้วก็เอาความรู้ใหม่ๆนะครับที่ได้มาไม่ว่าจะเป็นจากบทวิเคราะห์อ่านหนังสือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับส่วนใหญ่ผมจะเน้นเกี่ยวกับการที่เราเนี่ยไป ซื้อหนังสือแล้วเรา ด้านหนังสือเนี่ยมันจะเป็น เกี่ยวกับ การบริหาร หรือว่าความคิดของผู้จัดการกองทุนที่เด่นๆอะไรเงี้ยนะครับผมก็จะมาอ่านเพราะว่าการที่เราไป เขาเรียกว่าไงดีคือถ้าเราเนี่ยครับ เรายังคิดแบบเดิมอยู่ใช่ไหมครับเราก็ไม่ได้ศึกษาเพิ่มเติมบางครั้งเนี่ยกองทุนบางกองทุนเขามีแนวคิดที่ค่อนข้างแปลกใหม่แล้วมันมาแบบว่ามันจะอาจจะมีบางส่วนมาทับซ้อนกันกับเราอะไรเงี้ยแล้วเราไปอ่านของเขาเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยกระจ่างนี่มากขึ้นอันนี้ก็พอมาอ่านเสร็จแล้วผมก็จะมาสรุปให้ฟังอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ